วัดศิลารามนะครับในบ้านผาลาดหมู่ 12 นะครับตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้หลวงปู่เราก็เดินมาถึงนี่แล้วนะครับนี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ มีญาติโยมใส่ชุดขาวนะครับ มารอรับหลวงปู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะเยอะมากใส่ชุดขาวเลยนะครับ ใส่ชุดขาวมารอรับ
เก็บผ้าเลยเก็บผ้าเลย
อันนี้ก็มีคนถวายไตนะครับ ถวายไตนะครับ ถวายไตก็มาให้เก็บกระเป๋าสตางค์ครับกระเป๋าสตางค์ มีคนถือกระเป๋าสตางค์ให้ท่านเคาะ ท่านก็ไม่เคาะให้นะให้เอาออก
จับไว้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  จับไว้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 ตานี่มีน้อง
เก็บผ้าเลยครับ
ให้คนท้องนะครับ
เก็บผ้าเลยเจ็บเจ็บเจ็บ
ลงมาลงมา ลงมาคนท้องนะตั้งจัดการให้หน่อย นี่น้ำนี่เราคนท้องใช่ไหม นี่มานี่มายายยายยายให้นมผม หน่อยครับ ตาเฮ้อหน่อยตาเฮ้อนะครับ ให้เด็กด้วยให้เด็กด้วย
หลวงตาให้นมเด็กกับคนท้องนะครับ น้ำหลวงตาให้เลยนะครับ ให้แข็งแรงนะลูกนะ
เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ เก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าไว้เลยนะครับ เก็บผ้าไว้เลย เก็บผ้าไว้เลยนะครับเนอะ เก็บผ้าไว้เลยครับ เก็บผ้าไว้เลย เก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าเลย
จับน้ำไว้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 ครับจับน้ำไว้ ไปก้มเลยจะไปก้ม
ไม่ต้องก้มนะครับ นั่งนิ่งๆนะครับ สาธุครับ สาธุ
เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ
สาธุครับสาธุสาธุ ไม่ต้องก้มนะครับ
ผ้าเลยนะครับเนอะ
สาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับสาธุสาธุสาธุ
เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ
หลวงตาเมตตาให้เด็กเลยนะครับ
เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ
จับไว้จับหมดนะไม่ต้องยกจับไว้จับไว้จับก็ได้นะต้องยกต้องยกตั้งไว้กันตั้งไว้
เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ เก็บผ้าเลย
จับไว้ครับจับไว้ จับไว้ครับจับไว้ จับไว้ครับจับไว้
เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ
จับไว้ครับจับไว้
เก็บผ้าเลย เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ เก็บผ้าเลย เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ เก็บผ้าเลยนะครับเนอะ
เก็บผ้าเลย
โทษนะครับโทษนะ
เก็บผ้าเลย แล้วเก็บผ้าเลยนะครับเนอะ
หน้าขึ้น เอาหน้าหลวงตาไว้จับน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำครับมันต้องทายเลยครับจับน้ำก่อนครับ
จับน้ำถวายทานก่อนนะครับ จะได้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
จับน้ำสาธุครับสาธุสาธุ จับน้ำครับจับน้ำ จับน้ำครับ
วันนี้เอากล้องไปเข้ามาแล้ว
ติดเลยแตะเลยครับเนี่ย
จับไว้ตั้งไว้ตั้งไว้จับไว้จับไว้จับไว้ จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้
ที่เขาจะถวายท่าน
จับน้ำไว้ไหมจับน้ำไว้
อย่าลืมจับนะลูกอย่าลืมยกของประเคนนะลูกอย่าลืมของประเคนจ้ะ
เอาของประเคนนั่นนะ
ถ่ายแล้วรีบหลบนะครับ ผู้หญิงถ่ายแล้วรีบหลบหลบเลยครับหลบหลบหลบครับหลบ หลวงตาจะดุ ก็โดนก็โดน
พ่อยิงอยู่หลังนะครับ
อันนี้ให้ดู ยาวนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับไปเอารถอีกทีนึง ก็ไปดู ข้างหน้าอีกทีนึงนะครับ ถ้ามีสัญญาณก็จะลงให้เป็นระยะระยะนะครับ วันนี้น่าจะลงได้อยู่นะครับ เพราะว่า จะมีเจ้าหน้าที่นะครับช่วยอยู่นะครับ
จับไว้จับไว้ใครยกไม่ไหวจับไว้
ดูหลวงตาเดินด้วยเดี๋ยวสะดุดเชือกดูหลวงตาด้วยสะดุดเชือก
ประเคนท่านครับน้ำมันก็ประเคนนะครับ น้ำประเคนน้ำครับ
ดึงผ้าเก็บเลย ดึงผ้าเก็บเลย
จับจับของยกขึ้นครับจับจับอุ้ยจับอุ้ยจับอุ้ยจับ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  จับไว้ครับจับไว้จับไว้จับไว้ครับ
จับน้ำรอเลยนะครับพี่จับน้ำรอเลยจ้าสาธุครับสาธุ จับน้ำรอจ้าจ้าสาอย่างนั้นแหละครับ กระเป๋าออกครับกระเป๋าวางเลย
ผู้หญิงออกไปครับผู้หญิงออกไป
นั่งตัวตรงๆจับน้ำนะแม่นะจับไว้จ้าจับไว้ครับ ยกของเลย ยกของเลยจ้ายกของไว้ยกของครับยกของถวายหลวงตายกของถวายหลวงตา จ้าสาธุครับสาธุครับ
ดึงผ้าเก็บเลยนะครับเนอะ
ผมคงจบคลิปตรงนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปเอารถก่อนนะ ยังไงจะลงให้เรื่อยๆนะครับให้ดูวันนี้ก็เป็นวันที่12นะครับ ยังมีเจ้าที่ช่วยเยอะอยู่นะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ โอเคก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยคลิปต่อไปเดี๋ยวลงให้ทีหนึ่งนะครับ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมด้วยนะครับทุกท่านทุกคนนะที่ชมก็ขอให้ได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ ญาติโยม บ้านแฮะมาส่งเยอะนะครับเป็นสะพานบุญนะครับดูนะครับ พี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านนี้ก็ เดินตามหลวงตานะครับ เดินตามหลวงตาเยอะนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คลิปก่อนผมก็ได้ลงแล้วนะครับหลวงตาท่าน บอกว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวนะในถ้ำในผามันก็สงบคนเดียวนะครับ อันนั้นท่านผ่านมาแล้วนะครับส่วนอันนี้คือใน เขาเรียกป่าคอนกรีตนะครับพูดตามภาษาเราเนาะ ป่าคอนกรีตเนี่ยมีผู้คนมากมายนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ถ้าคนเยอะนะก็จะมีความวุ่นวายนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่นะครับ ช่วยมาประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าคนเยอะมีคนมากมายวุ่นวาย ท่านบอกว่าที่นั่นวุ่นวายที่นั่นยิ่งสงบนะครับ ถ้า ท่านมาเจอเหตุการณ์เหล่านี้จิตใจท่านไม่สงบหรือวอกแวกหรือกังวลใจหรือ ทุกข์ใจแสดงว่ายังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นท่านก็เลยต้องมา ธุดงค์ในคอนกรีตเช่นนี้เพื่อที่จะปรารถนาให้ ญาติโยมรู้จัก ทานศีลภาวนานะครับ อันนี้คือหลักจุดประสงค์อันหนึ่งอย่างนะครับ อย่างที่สองก็คือท่านมาเพื่อ ละความโลภความโกรธความหลงนะครับอันนี้ประเด็นที่สองนะครับ ที่หลวงตาท่านมาธุดงค์อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านที่กังวลว่าคนจะทำให้หลวงตาท่านมันไม่สงบนะ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ นี่คุณแม่ได้ข้อหัวได้บุญนะเนาะแม่เนาะ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อแม่เด้อสาธุ อันนี้ขอฮอนได้ นะ เจ้า เป็นบุญเนาะ ให้แม่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ให้เป็นสะพานบุญให้เป็นสะพานบุญทุกท่านทุกคนนะครับ นี่มีคนถวายของหลวงตานะครับ แก้หวัดแก้ไอเนาะเป็นการที่นับถือเนาะสบายใจเนาะครับเนาะ สาธุบุญทุกท่านทุกคนเนอะสาธุ อันนี้ผมก็เดินกลับนะฮะ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ขอให้พวกเราที่นับถือหลวงตานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงท่านผ่านนั้นมาพอสมควรนะครับ ผ่านป่า อยู่คนเดียวนะครับ หลายปีนะครับ3 ปี 4 ปี เข้าป่าลึก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับรายละเอียดของ ข้อวัดปฏิบัติหรืออะไรที่ท่านหลวงตาได้ปฏิบัติมา ผมจะทยอยลงนะครับทยอยลงแล้วก็สัมภาษณ์ เป็นการส่วนตัวให้พี่น้องได้ดูเนาะ อันนั้นเดี๋ยวรอเวลาสักนิดหนึ่งผมจะสัมภาษณ์ให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ ญาติธรรมทุกท่านเข้าใจ ท่านที่ดูช่องผมนะครับ ถ้ามีอะไรติชมแนะนำก็บอกได้นะครับ ผมจะได้นมัสการนะครับ ถามหลวงตาให้เนาะครับ ไขข้อข้องใจหรือว่าอยากจะสนทนาธรรมฝากถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถามนมัสการหลวงตาให้นะครับ เพราะว่า เวลาเรามีกับท่านค่อนข้างเยอะ ตื่นตี 3ทำวัดสวดมนต์ท่านเสร็จก็ท่านก็มีเวลาตอนตี 4ครับ ท่านมีเวลาตอนตี 4ก็นมัสการท่านชงน้ำร้อนน้ำชา ได้พูดคุยนะครับ มีอะไรสอบถามผมก็จะได้ถามให้นะครับ ก็อยู่กับท่าน จนกว่าจะมีญาติธรรมมาโน่จนถึง6 โมงเช้าท่านมีเวลาให้นะครับญาติโยม อันนี้ให้พวกเราไปดูหลักนะ ดูหลักที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านปฏิบัติ ตอนหัวค่ำท่านทำอะไร ตอนดึกท่านทำอะไร ตอน ข้ามคืนท่านทำอะไร ตอนใกล้ย่ำรุ่งท่านทำอะไรนะครับตอนรุ่งท่านทำอะไร ตอนสว่างเนี่ยนะฮะมีอย่างนี้อยู่นะครับ ผมดูสังเกตหลวงตาท่านก็ทำคล้าย ๆกัน คือเจริญรอยตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตอนหัวค่ำไหว้พระสวดมนต์ ฟังธรรม มีพระภิกษุมีอะไรแต่ละวัดมาฟังอันนี้ก็ผมสังเกตนะ แล้วก็ตอนดึกๆก็คือท่านปกติท่านก็ตื่นตี 1เที่ยงคืนถ้านอนไม่หลับก็นั่งสมาธิ นะก็นั่งเจริญสมาธิเดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ ตอบข้อซักถาม ญาติโยมที่มาทั้งคนธรรมดานะครับ อันนี้ก็ หลวงตาปฏิบัติมาเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ จะ คุยกับท่านอีกที่นึงนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์เป็นพิเศษเนาะรออีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่ ผมต้องสื่อสารให้ทุกท่านได้ดูทุกท่านทุกคนเนาะ โอเคครับ เห็นรถไกลๆแล้วครับ อันนี้เดินกระเพกกระเพกกล้องเลยสั่นเอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ อนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ